กราบเท้าหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ลูกอยากจะทราบว่าการขนทรายเข้าวัด กับการสรงน้ำพระนั้น จะมีอานิสงส์เป็นประการใด
ต่างกันเยอะ
เดี๋ยวอีกนิดนะ ถ้าลูกจะขนปูนขนเหล็กเข้าวัดบ้าง
เลยจ้ะ
จะมีอานิสงส์เหมือนกับขนทรายหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไหนไหนเราต้องแยกแยะเนี่ยตรงนี้
ขนปูนขนเหล็กเข้าวัดท่าซุงมีอานิสงส์มาก
โอ้โห อย่างนั้นที่ทำบุญเรื่องอื่นไปก็ไม่ได้เรื่องนะสิเนี่ย
ไม่ได้เรื่อง
อ้าว
ทำไมล่ะ
ก็ เอ๊ะตะกี้มาก่อนเห็นว่าแหมก่อพระทรายดีอย่างนั้นได้ผลอย่างนี้อ้าวมาวันนี้มาเกิดขนเหล็กดีกว่าขนทรายดีไอ้ขนปูนดีกว่าอีกแล้ว
ฉันไม่ได้บอกว่าดีฉันบอกว่าเฉพาะเข้าวัดท่าซุง
โอ้โหจำเพาะเหรอ
เฉพาะ
ครับครับ
ถ้าวัดอื่นยังไม่ได้
ครับ
ไม่เลยนะจ๊ะ
ไม่ได้แน่ละวัดอื่นนะฮะ
ก็เป็นอานิสงส์ทุกอย่างเหมือนกันไปวิหารทานเหมือนกันนะทรายก็วิหารทาน เหล็กก็วิหารทานปูนก็วิหารทาน
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าเขาขาดจากไหนเราให้อย่างนั้นเนี่ยจะดีมาก
อ๋อ ตกลงว่า อานิสงส์ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ
ได้จ้ะ
ครับครับ หลวงพ่อเจ้าขา